สวัสดี ชาว Socialcam นะคะ วันนี้จะ มีอะไรจะให้ดู คือว่า จะให้ดูคนนับตังค์อยู่ค่ะ เห็นไหม เห็นบ่ อ๋อ นั่นไง คนนับตังค์แม่ ว้าว ว้าว ว้าว
อย่าไปอวดเขาปล้นจี้แหละมาเดียว
นี่ไง อุ้ยเยอะอ่ะ นี่ไงนับตังค์ นับตังค์จะให้เมียใช้ช้อปปิ้งค่ะ
ไป20
<laughs> จะมีให้20 บาท 20 บาทซื้ออะไรได้ซื้อข้าวยำได้ โอ้
ไม่ต้องไปโพสต์นะโยม
ฉันจะโพสต์ที่ Socialcam
เอออย่าหาเรื่อง
ทำไม ใครจะคนอื่นโพสต์ตั้งแต่คนตังเยอะ
ไว้ เออให้คนอื่นเขาเห็นปุ๊บเขาจะได้มาถึงแบบว่า ยืมตังค์หน่อย
<laughs> ไม่มีหรอกนะ
อย่าไม่มี
ใครจะมายืมตังเรา
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ไม่มีอะไร
ใครจะเอาตังบ้าง เราไม่แจกนะคะ <laughs> เราไม่แจกนะคะ เราเก็บไว้ใช้ ไปช้อปปิ้งค่ะ สามีนับที่จะให้ เมียนะคะ นี่เมีย นี่สามีสุดที่รัก ที่หาเงินมาให้เมียใช้
ยางหายาง
<laughs> ยังไม่มีค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย